วิธีการใช้งานหลอด UV นะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่กดปุ่มลงไปตรงนี้นะครับ ค้างไว้ 3 วินาทีครับ และตัวไฟครับเขาจะกระพริบเป็นเวลา 27 วินาทีครับ เพื่อให้เราเตรียมตัวนะครับ เอาหลอด UV เนี่ยครับไปใส่อยู่ในภาชนะที่เราต้องการที่จะฆ่าเชื้อครับ อันนี้นะครับก็กดปุ่มค้างไว้นะครับ ครับเขาจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ พอ 27 วินาทีเขาจะมีไฟส่องสว่างขึ้นมานะครับ ตัวกล่องที่เราให้มานะครับ ก็จะมีตัวยางยืดอยู่ข้างบนนี้นะครับ เราก็เอาใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝาลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็รูดซิปปิดครับ ตัวเครื่องนี้นะครับจะเป็นใช้แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ในกรณีถ้าแบตหมดแล้วนะครับ ก็สามารถจะเสียบชาร์จกับสายชาร์จได้นะครับ อันนี้เราจะมีสายชาร์จอีกด้านหนึ่งก็เสียบกับ power bank สามารถชาร์จไฟเข้าที่ตัวเขาได้ครับ วิธีการชาร์จไฟเข้าที่ตัวเขานะครับ เราจะมีหัว 2 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งนะครับที่เป็นหัว Android นะครับ ก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะชาร์จกับ power bank ก็ได้นะครับ ครับ เมื่อเราเสร็จชาร์จนะครับ ไฟเขาจะเป็นไฟสีแดงขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่แบตเขาเต็มนะครับไฟเขาจะดับลงครับ ในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้ในกล่องนะครับ เราสามารถไปใช้อยู่ในที่อื่นได้นะครับ รัศมีในการใช้ของเขาจะอยู่ 2 ตารางเมตรครับ เราไปอาจจะไปใช้ในตู้ชั้นเก็บรองเท้า ในตู้เสื้อผ้าเพื่อฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ ข้อควรระวังตัวนี้นิดหนึ่งครับหลอดเขานะครับ เวลาเราเปิดเครื่องแล้วไม่ควรใช้สายตาไปมองนะครับ เพราะเป็นแสงสีฟ้าครับ อันนี้ก็ควรระวังไว้ด้วยครับ ถ้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ